สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาเข้าป่าครับ จะมาหาเก็บเห็ดในป่าครับวันนี้ครับ ดีวันนี้ว่างๆก็เลยจะเข้าป่ามาหาเก็บเห็ดในป่า ไม่รู้ว่าจะเจอเห็ดอะไรบ้างครับวันนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันครับ ครับเดี๋ยวเราไปหาในป่าแถบนี้ครับหาเก็บเห็ดครับ มาลุ้นครับว่าจะเจอเห็ดอะไรบ้างครับ ไปครับ ครับหาเก็บเห็ดครับเดี๋ยวเรามาลุ้นครับว่าจะเจอเห็ดนะครับ จะเจอเห็ดอะไรบ้างจะหมานหรือเปล่าเราไปลุ้นกัน หาเก็บเห็ดในป่าด้วยกันครับ เจอแล้วครับเห็ดหูหนูครับท่านผู้ชม เห็ดหูหนูขึ้นในขอนไม้แห้งครับ เห็ดหูหนูครับสวยงามมากครับ ครับท่านผู้ชมเห็ดหูหนูดอกสวยๆทั้งนั้นเลยครับ สวยงามครับ เห็ดหูหนูขึ้นในขอนไม้ครับ หมานๆนะครับวันนี้ครับเจอเห็ดหูหนูครับ ครับท่านผู้ชมเห็ดหูหนูขึ้นในขอนไม้ครับ เห็ดหูหนูมีหลายดอกนะครับขึ้นขอนไม้เต็มเลยครับ หมานนะครับวันนี้ครับเจอเห็ดหูหนูครับ ครับท่านผู้ชมเห็ดหูหนูดอกสวยๆครับ ขึ้นในขอนไม้ครับ มีหลายดอกเลยครับ สวยงามมากครับ มีเยอะนะครับ ขึ้นตามขอนไม้แห้งครับ ครับ ท่านผู้ชม เห็ดหูหนูดอกงามๆครับ สวยงามมากครับขึ้นขอนไม้ครับ นี่หมานแล้วครับได้เห็ดหูหนูไปแกงครับ ตรงนี้มีหลายดอกเยอะครับ มีหลายดอกนะครับเห็ดหูหนู ช่อใหญ่เลยครับ มันๆครับเห็ดหูหนู ในป่า ครับท่านผู้ชม ขึ้นไปขอนไม้ครับ ดอกสวยๆครับ ได้แล้วครับ หูหนูดอกงามๆครับ ครับวันนี้ได้แกงครับเห็ดได้เห็ดหูหนูไปแกงนะครับวันนี้ครับ นะครับเดี๋ยวเราไปเดินหาเห็ดกันต่อครับ นะครับ เดินในป่าแถบนี้ครับ ครับท่านผู้ชมเจอแล้วครับเห็ดหูหนู ขึ้นในขอนไม้ครับ ช่วงนี้ออกเยอะครับเห็ดหูหนูฝนตกมาหลายวันครับ ครับท่านผู้ชม ดอกสวยๆนะครับ สี่ห้าดอกขึ้นตรงนี้ครับตรงขอนไม้ครับ ดอกงามครับ ดอกใหญ่ครับดอกหูหนู ดอกใหญ่สวยงามมากครับ วันนี้มันๆนะครับเจอเห็ดหูหนู ขอนไม้ครับ ดอกใหญ่มากครับ ดอกใหญ่สวยงามครับ เห็ดหูหนูในป่าธรรมชาติ ดอกใหญ่ๆครับ ดอกใหญ่สวยงามมากครับ เอาไปแกงครับนี้ หากันเห็ดกันต่อ เจอครับท่านผู้ชมเห็ดหูหนู ตรงนี้สองดอกครับ เจอตรงนี้สองดอกสวยงามครับ เห็ดหูหนูครับ ดอกสวยๆนะครับตรงนี้สองดอกครับ สวยงามนะครับ เห็ดหูหนูตามธรรมชาติครับ เจอแล้วครับท่านผู้ชม เห็ดหูหนูทั้งนั้นเลยครับ ขึ้นตามขอนไม้ครับ สวยงามนะครับ ดอกใหญ่ๆครับ สวยงามมากครับ ดอกสวยๆครับเห็ดหูหนูทั้งนั้นเลยครับ หมานๆนะครับวันนี้ครับท่านผู้ชม สุดยอดเลยครับ เห็ดหูหนูครับวันนี้หมานเห็ดหูหนูครับ ดอกสวยๆครับ ดอกใหญ่ครับสวยงามมากครับ ตรงนี้ครับ ท่านผู้ชม ขอนนี้ออกเยอะเลยครับเห็ดหูหนูทั้งนั้นเลย ดอกสวยๆครับ สวยงามมาก ได้ไปแกงครับเห็ดหูหนูแกงอร่อยมาก ขอนนี้ได้เยอะเลยครับ เห็ดหูหนูทั้งนั้นนะครับวันนี้ครับได้เยอะครับ เจอครับท่านผู้ชม ครับ เห็ดหูหนูทั้งนั้นนะครับขึ้นตามขอนไม้ครับ สวยงามมากครับ ดอกสวยๆทั้งนั้นนะครับนี่ครับเดี๋ยวดูดูครับดอกสวยๆทั้งนั้นนะครับ เห็ดหูหนูครับ ดอกนี้ครับท่านผู้ชมดอกใหญ่มากครับ ดอกใหญ่สวยงามครับ ตามขอนไม้ครับ ดอกใหญ่มากครับ วันนี้ได้เห็ดหูหนูไปแกงครับ มีหลายดอกนะครับขอนนี้ครับ มีดอกเล็กครับสวยงามครับ เห็ดหูหนูดอกสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ตรงนี้ก็บานสวยงามนะครับ ดอกสวยๆครับ นี่ครับได้แล้วครับ อันนี้ได้แกงครับ ป่ายุงก็เยอะมากครับช่วงนี้ครับช่วงฤดูฝนครับ ยุงเยอะครับในป่า นี่ก็เจอเห็ดเยอะเห็ดหูหนูทั้งนั้นเลยครับ ครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ได้เห็ดหูหนูเยอะนะครับ หูหนูดอกสวยๆนะครับวันนี้ได้เยอะพอแกงนะครับ ครับท่านผู้ชม เห็ดหูหนูดอกงามๆทั้งนั้นเลยครับวันนี้ครับได้เยอะครับ วันนี้ได้ไปแกงนะครับ เห็ดในป่าธรรมชาติขึ้นตามขอนไม้ธรรมชาติในป่า วันนี้ได้พอสมควรได้เยอะพอสมควรครับ ครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ได้เห็ดหูหนูครับหาเห็ดหูหนูในป่า วันนี้ก็ได้เยอะพอสมควรครับได้พอแกงครับ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านนะครับไม่ไหวยุงเยอะมากครับในป่าครับขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านครับได้เห็ดไปแกงนะครับเดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม กลับบ้านครับ ครับกลับบ้านครับ ได้เห็ดไปแกงครับ